ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะมี ทิปเล็กๆมาแนะนำให้ฟัง กันนะครับ ก็ให้ดูกัน ก็เกี่ยวกับอันนี้ครับ Speech ครับ เข้าที่ System Preference ครับ จะมีหน้าต่างที่โผล่ขึ้นมาก็ให้ทุกคนเลือกตรงนี้ครับ Speech ครับ พอกดขึ้นมาก็จะมีหน้าต่างที่โผล่ขึ้นมา ซึ่ง สังเกตได้เห็นตรงนี้ครับ System Voice จะมีชื่อว่า Alex ก็ให้เรากดตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาที่ Customize นะครับ บาร์ตรงนี้จะโผล่ขึ้นมาก็ให้เรามาที่ข้างล่างสุดเลยครับ นี่ครับ ไทยนาริสาตอนแรกยังไม่ได้ติ๊กนะครับ ก็ทำการติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วกดโอเค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ เป็นซอฟต์แวร์เล็กๆประมาณ สามร้อย กว่าเมกมาไว้ในเครื่องเรา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เรากดโอเคไปตาม step เรื่อยๆจนเสร็จ นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าจอนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ยังเป็น Alex อยู่ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปครับ แล้วเลือกนี่ครับ มันจะมีโผล่มา ถ้าเกิดยังไม่โผล่ก็ มาที่ Customize ใหม่ นะครับ แล้วก็มาติ๊กนาริสา ตรงนี้ยังไม่เป็นนะครับ ก็มาเลือกนี่ฮะ นาริสา ได้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ปิดโปรแกรมไป ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันจะทำยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ธรรมดานะครับ ก็ผมชอบเปิด Thai Mac Update ซึ่งก็เลือกตรงนี้ขึ้นมา ก็สำหรับผู้ที่ใช้ตรงนี้ต้องต้องขอโทษลืมบอกไปว่าต้องใช้กับ Lion เท่านั้นนะครับ ก็ดูผลที่ตามมาครับ เดี๋ยวผมจะคลิกลากให้ดู อ่าแล้วคลิกขวานะครับที่คำพูดอะไรก็ตามที่เราสนใจนะครับ แล้วมา เช็คที่ Speed Start ครับ ดูผลครับ
หลายๆ คนอาจจะชื่นชอบระบบการถ่ายภาพแบบ เอช ดี บน ไอโฟน ซึ่งสามารถทำให้เราถ่ายภาพแบบพิเศษที่สามารถเก็บรายละเอียดส่วนมืดและส่วนสว่างไปพร้อมๆ
ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราดูท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นภาษาไทยเวลาซอฟต์แวร์นั้นมาพอสลับภาษาจะมีผลบ้าง เดี๋ยวลองดูอันนี้นะครับ
ใน ไอ โอ เอส สี่ นั้น
นะครับ ก็มีปัญหาบ้างแต่ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวอื่นทำไม่ได้นะก็คือสำหรับ Mac ใช้ได้ โดยเฉพาะ Lion นะครับ ก็ลองไป ลองไปใช้กันดูสนุกๆนะครับ ก็วันนี้มีแนะนำเท่านี้เพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ